สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตามกันต่อคลิปที่ 2 ครับ มาตามแนวทางตัวเลขอยู่วัดครับผม บรรยากาศเงียบสงบดี เย็นดีครับ หลังจากฮ้อนแฮงครับท่านผู้ชม บรรยากาศประมาณเที่ยงๆ เนาะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 30 องศาครับผม ไปหา 31 อุณหภูมิร้อนครับ คลิปนี้ครับ อู๋นำชัยกลับมาตามหนูน้ำทิพย์ครับผม งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าเนาะครับ เพิ่นเข้า 2 เพิ่นเป็นแนวทางตัวเลข 10 ล่างครับ เข้าเทิงหลัก 10 หลักหน่วยไปเลย แต่ว่าเข้าตรงๆ ก็คือหลัก 10 เลขออก 22 นี่แหละครับ เลขออกเป่าออกเบิ้ล 10 ล่างแอดแสง หนูน้ำทิพย์ครับผม ขออภัยครับ 10 ล่างหนูน้ำทิพย์ อู๋นำชัยก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็หนูน้ำทิพย์ครับ ที่นำข้อมูลตัวเลข 10 ล่างมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆ มั่นๆ นำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นี้ นี่แหละครับ บรรยากาศสงบดีครับ ได้ยินแต่เสียงนกแหละครับท่านผู้ชม อยู่นี่ เสียงนก คลิปนี้ครับ มีเทิงสถิติงวดเก่า แล้วก็งวดใหม่ให้ FC ทางช่องเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ นี่แหละครับ หนูน้ำทิพย์แนวทางรัฐบาลไทย เด่น 10 ล่างสูตรใหม่ครับผม เป็นสูตรใหม่ นำมาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องทุกท่านครับ นี่แหละครับ มักกะจัดขัดกะผ่านแหละครับ แนวทางตัวเลขมาได้ทุกรูปแบบครับ อยู่ที่ดวง FC ทางช่องครับผม ผิดพลาดหม่องใดอธิบาย ขออภัยทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ ตามกันต่อ หลวงพี่ฝันดีบ่ครับ
ไม่ก็ดีนะครับ
โอ้ หลวงพี่ฝันดี เดี๋ยวสิมาตามนี่หลวงพี่ นี่แหละครับ ตามแนวทางครับผม หลวงพี่กะกวาดวัดทำวัดอยู่นี่แหละครับ สะอาดดีครับท่านผู้ชม ครับ บรรยากาศดี ยามเที่ยงๆ ครับผม ตามกันต่อคลิปที่ 2 คลิปแรกลงแอดแสงเดือน ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แอดแสงเดือน นี่แหละครับ ฝากติดตามไปเด้อครับผม สำหรับ 10 หน่วยล่างแอดแสงเดือนครับผม เข้า 2 ตรงๆ ครับผม สำหรับแอดแสงเดือน คลิปที่ 2 ตามกันต่อ หนูน้ำทิพย์ไปเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ อยู่ที่ดวงครับ จัดได้เลย <laughs> วันนี้วันพ่อนี่เนาะหลวงพี่
เออ
โอ้
วันพ่อก็ต้องมีห้าตัวเนาะ
วันพ่อต้องมีห้าเนาะหลวงพี่ <laughs> นี่แหละครับ วันพ่อต้องมีห้า นี่แหละหลวงพี่ หนูน้ำทิพย์ 10 ล่าง มักจักโตบ่ครับ
โอ้ นี่มันเลข มันบอกเลขลาวมันเป็น
บ่ครับ เลขลาวอีกช่องหนึ่งครับ เดี๋ยวสิจัดให้ด่วนๆ อยู่หลวงพี่ <laughs> นี่แหละครับ ครับ ให้มันเข้าปังๆ เลขลาว เลขลาวหลวงพี่ก็แม่นคือกันครับ เดี๋ยวสิได้มาตามครับ จะได้เฮ็ดเลขลาวอีกแล้วครับท่านผู้ชม ในช่องออมนำโชค ช่องอู๋นำชัยเป็นช่องรัฐบาลไทยครับผม นะครับ หลวงพี่เพิ่นก็มาส่องเบิ่งแนวทางตัวเลข เบิ่งไปนำกันครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน นี่แหละครับ เอามาเบิ่งสถิติเก่ากับงวดใหม่ครับผม นี่ครับ มาแล้ว หนูน้ำทิพย์ นี่แหละครับ เป็นสถิติที่เพิ่นจดไว้ เขียนส่งมาให้อู๋นำชัยครับ จากแม่ FC ใจดีเด้อครับผม นี่แหละครับ งวดที่ผ่านมาครับ ให้ 126 ครับผม เข้า 2 หลัก 10 ตรงๆ ครับผม นี่แหละครับ 10 ล่างอย่างเดียวครับ สำหรับหนูน้ำทิพย์ แนวทางรัฐบาลไทยครับผม 10 ล่าง สูตรใหม่ครับ เป็นเลขเด่นให้ FC ได้คิดวิเคราะห์นำกัน งวดใหม่ครับผม 671 ครับ นี่แหละครับ งวดใหม่ของหนูน้ำทิพย์ มาเป็นที่เรียบร้อย ก็ให้ FC ติดตาม เคาะหน้าจอ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผม นี่แหละครับ สถิติที่เพิ่นเดินดีมาตั้งแต่โดนๆ ครับ งวดที่ออก 37 ครับผม เพิ่นก็ให้ 348 เข้า 3 ตรงๆ นี่แหละครับ 3 หลัก 10 เอามาเบิ่งฉบับที่ผมเขียนครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผ่อนคลายครับผม ยาวๆ ไปเลยนะครับ หนูน้ำทิพย์ครับผม วันที่ 16 ธันวาคม 2568 ครับ 10 ล่างครับผม 671 ครับ 671 ต้องมีให้เห็นครับงวดนี้ หนูนำชัยอาจสิเว้าเร็วเกินไปเนาะครับ เดี๋ยวสิปรับปรุงให้ครับ FC ทางช่องก็เข้ามาคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆ ครับผม ขอบคุณครับที่คอยติเตือน สนับสนุนซัพพอร์ต กดไลค์กดแชร์ให้ครับ เข้ามารับชมรับฟังกันยังดีครับผม ให้กำลังแรงใจผมต่อๆ ไปครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม แนวทางตัวเลขมาแล้วสำหรับหนูน้ำทิพย์ 10 ล่างอย่างเดียวครับผม เป็นเลขเด่นให้ทุกท่านได้คำนวณสูตร มีเลขมักอยู่ในใจก็จัดได้เลย แต่ว่าหลวงพี่เว้าเมื่อกี้ก็มีแว่วๆ อยู่นะครับ วันพ่อ มื้อนี้ก็วันที่ 5 พร้อม มันต้องมี 5 แหละครับในเดือนนี้ เอา บ่แน่ครับ แนวทางตัวเลขครับท่านผู้ชม นานๆ ทีหลวงพี่มาเว้าในช่องเด้อครับท่านผู้ชม ลางเทื่อเพิ่นก็บ่อยากมาส่องเบิ่งเลยครับ แต่ว่าบัดนี้อู๋นำชัยมาอัดวัดทีเดียว เพิ่นย่างมาส่องเบิ่ง งวดนี้วันพ่อต้องมี 5 ครับ เอา ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้ำทิพย์นี่งวดนี้ให้ 671 ครับท่านผู้ชม มักกะจัด ขัดกะผ่าน แคปหน้าจอไปเบิ่งนำกันได้เลย เป็นไงครับทางบ้าน FC ฮ้อนกันบ่ครับ ตอนนี้อุณหภูมินี่สุดยอดเลยครับผม ลดลงอย่างคัก ฮ้อนขนาดครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา หน้าหนาวแบบใดคือฮ้อนแท้น้อเนาะครับท่านผู้ชม หน้าหนาวแบบนี้ร้อนขนาด นี่แหละครับ ตามกันต่อครับผม วันนี้วันพ่อครับผม ทางอุดรเฮาก็สิจัดงานทุ่งเนาะครับ FC ทางช่องอยู่อุดรก็สิไปเดินงานกัน ทางบ้านอู๋นำชัยก็ไปหมดแล้วล่ะครับ เทิงแม่น้องแบงค์ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แม่น้องพี แต่ว่าอู๋นำชัยไปบ่ได้ครับ อยู่กับออนำโชคกับคนน้อย คนน้อยไปบ่ได้ครับ ถ้าไปหยอมาคิงฮ้อนเป็นไข้เร็วครับ ช่วงนี้ เพิ่งได้เดือนกว่าๆ ครับท่านผู้ชม เดือน 10 กว่ามื้อครับท่านผู้ชม เดือน นี่แหละครับ คอก็แข็งแล้ว พวมสิตีงคิงแฮงครับท่านผู้ชม จักหน่อยก็แล่นแล้วครับ อีกบ่โดนครับ เด็กน้อยสมัยนี้แข็งเร็วครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอา ช่วงนี้ก็อยู่บ้านครับผม ก็เอานำโชคไปเรื่อยก่อน ให้คนน้อยแข็งแรง จั่งสิออกไปพาไปอัดคลิปไกลๆ ได้ วิวที่แบบแตกต่างไปเรื่อยๆ เนาะครับ ช่วงนี้ก็อัดอยู่นำบ้าน นำไฮ่ นำนา แล้วก็นำหนองน้ำนี่แหละครับท่านผู้ชม มีวิวประมาณนี้ครับ ให้ FC ได้เบิ่งแนวทางตัวเลขไปพร้อมครับ เอา นี่แหละครับ หนูน้ำทิพย์ นี่คือสถิติงวดเก่าของเพิ่นครับท่านผู้ชม เบิ่งนำกันได้เลยครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านแหละครับผม นี่ครับ 126 เข้า 22 ตรงๆ ครับผม นี่แหละครับ เป็นเลขเด่น 10 ล่างสูตรใหม่ครับ แนวทางรัฐบาลไทย หนูน้ำทิพย์ นี่แหละครับ มีประมาณนี้ ท้ายคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วกะหนูน้ำทิพย์อีกครั้งเด้อครับผม ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปัน อวยพรให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของหนูน้ำทิพย์จากแม่ FC ให้อยู่สุขภาพแข็งแรง เดินทางกลับมาบ้านปีใหม่แคล้วคลาดปลอดภัยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ